สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชม มาพบกับ แหล่งเรียนรู้การทำหีบอ้อยโบราณนะครับการทำน้ำอ้อยแบบโบราณซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสมาพบกับ คุณลุงสุรพลแล้วก็ คุณป้าบุญสร้อยวงลังกานะครับซึ่งได้ เป็นต้นกำเนิดนะครับณจุดนี้ที่ได้ทำหีบอ้อยโบราณซึ่งพิกัดอยู่ที่ตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวสักครู่ นะเราจะทำการสอบถามนะข้อมูลที่มาที่ไปเกี่ยวกับการทำหีบอ้อยโบราณตรงนี้นะครับซึ่งผมจะขออนุญาตใช้ภาษาล้านนานะครับที่จะสื่อสารกับคุณป้าซึ่งได้เป็นผู้ทำเกี่ยวกับการหีบอ้อยโบราณตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับคุณป้าเตรียมย่านอย่างไรครับ
จะยะน้ำอ้อยกะทิเจ้า
เนี่ยเป็นน้ำอ้อยกะทินะครับแต่ปกติตีน้ำอ้อยตีนี่คือเป็นน้ำอ้อยใจกะทิก็ครับ
เจ้า บ่ได้ใจจ้ะ
บ่ใจไหมก็ครับน้ำอ้อยกะทินี่คืออันนี้คือเป็นอ้อยอย่างไรครับอ้อยเป็นอ้อยโบราณหรืออ้อยจะไดครับ
อันนี้ ค่ะน้ำอ้อยโบราณจ้ะ
น้ำอ้อยโบราณไหมก็ครับ
จ้ะ
จริงๆแล้วตีนี่คือเป็นต้นตำรับแล้วมันก็ครับเป็นต้นตำรับตีเคยทำมาไหมก็ครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เป็นต้นกำเนิดตีตำบลบัวสวกนี่นะครับเนาะ
เจ้า
พอจะจำได้ก็ครับว่าตีมาตีไปเนี่ยคือเดิมทีนะทำมาได้กี่ปีแล้วครับ
กี่ปี ที่ทำมานี่ถึงได้10 กว่าปีแล้วนะเจ้าเนาะ
10 กว่าปีแล้วมันก็ครับ
เจ้า
แต่ต้นตำรับเดิมทีติดตำบลบัวสวกก็คือเป็นแรงตีนี่แล้วมันก็ครับผม
เจ้าเจ้า
ครับกระบวนการและวิธีการในการทำตัวนี้มันจะได้คำว่ายุ่งยากกว่าครับในการทำครับ
ที่คนที่บ่เข้าใจก็ยุ่งยากอยู่เนาะ
ยุ่งยากอยู่นะครับเนาะ
ถ้าเหมือนเจ้านี่ทำตลอดก็คือบ่ยุ่งยากเนาะ
บ่ยุ่งยากนะครับ
จ้ะก็คือ
ครับ
เนี่ยแบบที่เหมือนมาเปิ้นมาเก่าเปิ้นเนี่ยกันเนาะ
ครับเป็นเนี่ยเป็นวิธีแบบโบราณ
ค่ะ
แล้วอ้อยตีเฮามาทำเนี่ยโดยส่วนใหญ่นี่อ้อยเป็นอ้อยในพื้นเมืองเขาหรือว่าเป็นอ้อยพันธุ์ครับที่เอามาทำเนี่ยครับ
อ้อย อ้อยนี่คืออ้อยผสมเนาะ
เป็นอ้อยผสมกันมันก็ครับ
ค่ะ
จริง
มันจะมีพื้นเมืองตัวแล้วก็มันจะมีอ้อยพันธุ์ตัว
อ๋อโดยส่วนมากถ้าเป็นอ้อยพันธุ์นี่ก็จะเป็นพันธุ์สุพรรณ50มันก็ครับ
จ้ะ
แล้วรสชาติตรงนี้ที่เราทำเนี่ยเราทำแบบเดียวนี่หรือว่าทำแบบอื่นด้วยครับ
ทำแบบอื่นแต่ก็เจ้านี่ถ้าทำเป็นน้ำอ้อยธรรมดานี่ล่ะเสร็จแล้วเขาก็มาเป็นน้ำอ้อยทรงเครื่องเป็นน้ำอ้อยกะทิอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็ น้ำอ้อยธรรมดานี่คือเอาไปแปรรูปได้
เอาไปแปรรูปได้เหมือนกันครับ
จะเอาไปแปรรูปเป็นขนมปาดก็เป็นขนมเนียบอย่างเงี้ยขนมเป็นขนมจ๊อกได้
อื มครับ อืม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 ครับ แล้วที่เขาทำมาปั๊บเนี่ยที่ผ่านมานี่พอทำสำเร็จนี่คือได้ทำเป็นรูปแบบทำเป็นหีบเป็นห่ออย่างเรียบร้อยแล้วก็เอาไปขายที่ไหนบ้างครับ
ขายนี่ส่วนมากนี่บางครั้งนี่ก็ไปออกบูธนะเจ้าเนาะไปออกบูธตีตามที่อปทเปิ่น
ครับ
ออกฮื้อแล้วก็
ครับ
ส่วนมากนี่ก็มีคนมาหับเอาตีนี้
ครับแล้วได้ขายดีกว่าครับ
ขายดีจ้า
ขายดี
ขายวันต่อวันเลยถ้าทุ่ม
ทำนี่คือแบบน่ะคือออเดอร์มานี่คือเราทำให้บ่ตันนี่มันก็ครับ
จ้ะหมดตันเลย
ครับแล้วก็ต่างจากว่าจริงๆเขาได้ส่งเอาไปให้ลูกค้าผมก็ครับที่เพิ่นต้องการมา
ส่งค่ะส่งค่ะส่งเจียงใหม่หรือว่าส่งแถวกรุงเทพก็มีจ้ะ
อ๋อ อืมไก่สุดนี่คือกรุงเทพมันก็ครับภาคใต้ภาคอย่างทั่วประเทศนี่ยังบ่ถึงขั้นเดียวเพราะว่าเราทำบ่พอ
ที่ลูก จ้ะ จ้ะ บ่ถึง ค่ะบ่ถึงทั่วประเทศเตี่ย
มันก็ครับ อืมครับแล้วจริงๆเราทำเนี่ยเราขายนี่คือขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นห่อที่เราเป็นแพ็คนะครับ
ขายทุกรูปแบบจ้ะขายเป็นกิโลบางคนถ้าเขาต้องการเป็นกิโลก็ขายเป็นกิโลได้
อื ม ครับ
ถ้าขายเป็นแบบที่ว่าถ้าต้องการเป็นเฮาแฟกฮื้อก็เฮาก็แฟกให้ได้จ้ะ
อืม อ๋อ
ห่อแบบโบราณห่อแบบใบอ้อยนี่ก็ได้
อืมทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับ
เจ้าได้หมดแล้วเจ้า
ถ้าถามว่าถ้าเขาขายเป็นกิโลนะครับจะขายกิโลประมาณกี่บาทนะครับ
มาเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี่ก็ขาย50 บาท
50 บาทต่อกิโล
เจ้า
แล้วก็ถ้าเป็นแพ็คนี่แพ็คกี่บาทครับ
แพ็คละ20 บาท
แพ็คละ20 บาทนะครับเนาะแพ็คละ20 บาท
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็คือว่าน้ำอ้อยที่เราทำในสำเร็จนี่ปั๊บเนี่ยจริงๆแล้วเราซื้อไปแล้วปั๊บเนี่ยเรามันอยู่อายุของมันเนี่ยอยู่ได้เหมือนครับ
คุ้มปีค่ะ เป็นปี
เป็นปีเลยมันก็ครับบ่มีเสียเลยนะครับเนาะ
จ้ะ บ่มีเสียค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็อ้อยที่เรามาเนี่ยคือเป็นอ้อยที่เราปลูกเองหรือว่าเรารับซื้อที่อื่นมาครับ
เขาปลูกเองจ้ะ
อืมแสดงว่าเขาขายน้ำอ้อยอย่างเดียว
ค่ะ
นะต้นอ้อยหรือว่าอ้อยที่เขาปลูกไว้เนี่ยยังไม่ได้ขายเตื้อ
บ่ได้ขาย
นะถ้าสมมุติว่าถ้ามีคนที่สนใจอยากจะปลูกอ้อยเขามาซื้ออ้อยหรือว่าซื้อกาอ้อยเนี่ยนะทางไร่หรือว่าตั้งตีสวนของลุงสุรพลเนี่ยนะครับพร้อมที่จะขายก่อน
ข้าวค่ะ
พร้อมที่จะขายเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เขาก็จะมาช่วยกันเนาะว่าเขาจะขายจะได้นะเนาะกาพันกี่บาทเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
เพราะว่าผมเคยได้ซื้อแล้วเอามาปลูกแต่ว่าเขาซื้อกาตักจากต่างจังหวัดมาเขาบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเนี่ยจังหวัดน่านเฮามี
อ๋อ อ๋อเจ้าเจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวนะกระบวนการในการทำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปา ผู้ชมที่มีความสนใจ แล้วก็ไปย่ำนะครับเนาะวันนี้เปิ่นมีการเขาเรียกว่าเคี่ยวน้ำอ้อย
เจ้า เจ้าเจ้า
นะครับเคี่ยวน้ำอ้อยเดี๋ยวเราจะได้ถามว่าทั้งหมดที่เคี่ยวเนี่ยในหนึ่งหม้อเนี่ยเขาต้องใจอ้อยนะครับวัตถุดิบเนี่ยประมาณกี่กิโลอีเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเรากลับมาถามกันกำในช่วงนี้จังหวะนี้คงจะยุติตัวอีก่อนเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับครับครับ
นะครับ
อันนี้เป็นปลาอ้อยหมดมันก็ครับลุง
นี่ป่าอ้อยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นอ้อยหมดเลยหล่องไปพุทธปุ่นอ่ะ นะครับ
เป็นปลาอ้อยหมดเลย
ครับ อ้อยเนี่ยปีนี้รู้สึกว่าจะดีน้อยเนาะ
อ๋องามมันก็ครับลุงถือว่าสมบูรณ์มันก็ครับ
จะงามครับ ครับครับสมบูรณ์
โอ้ครับ นะผมบ่ฮู้ว่าลุงมีอ้อยถ้าฮู้ว่ามีลุงมีอ้อยปั๊บเนี่ยบ่ได้ไปซื้อต่างจังหวัดมาละ
ครับครับ
คงจะต้องมาขอซื้อของคุณลุงนะครับเพื่อไปขยายพันธุ์ครับ
มานี่เลยครับต้องการพันธุ์ตอนนี้ก็เริ่มจะขยายได้แล้วนะครับเพราะว่า
ครับ เปิดบอกว่าพันธุ์อ้อยที่ขยายพันธุ์ได้ดีเนี่ยก็คืออายุประมาณ5
ครับ
เดือนนี่นะครับคุณลุง
ครับครับ ครับเนี่ยนี่คืออ้อยแดงครับอ้อยดีเขา
อันนี้อ้อยแดงไหมครับ
มาผสมผสานเนาะเพื่อว่า
อ๋อเขาว่าอ้อยสายน้ำผึ้งก็ครับคุณลุง
ครับผม
แม่นก็ครับ
คือมันมีความหวานนะครับความหวานเพิ่มจะ น้ำตาลมันก็จะเป็นสีค่ำๆ
ครับคุณลุงลองอธิบายว่าอ้อยที่คุณลุงปลูกเนี่ยความแตกต่างของอ้อยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับอ้อยพื้นเมืองของเขาหรือว่าเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะจะใดครับรสชาติหรือว่าจะใดครับ
ครับ อันนี้คือ มันยางเนี่ยยางจะบ่ค่อยมีเนาะมันจะได้น้ำตาลเยอะ
อืม ครับ
แต่ความเสียของมันคือมันแข็งนะฮะ
อ๋อแข็งมันก็ครับ
แข็งเคียงหีบนี่กันว่า บ่น่าจะบ่ค่อยไหวนะครับ
อื
มันจะแข็งมาก
มคือจุดดอยของเปิ้น
ครับ จุดด้อยมันคือแข็ง
ครับ
แต่เรื่องหนูสัตว์แมลงนี่จะบ่มีรบกวนครับ
บ่รบกวนเลยมั้งครับ
ครับปลอดโรคอ้อยนี่นะครับบ่มีโรครบกวน
แข็งแรง
แม้แต่แมลงกับบ่รบกวน
ทนทานต่อโรค
ครับทนทานต่อโรค
แล้วก็ศัตรูของมันด้วย
สัตว์ศัตรูด้วยครับผม
ทนทานแต่จุดด้อยก็คือเปลือกแข็ง
มันแข็งแข็งครับ
เปลือกแข็งนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไปหีบเนี่ยถ้า1 กิโลปั๊บเนี่ยจะได้น้ำอ้อยอยู่ประมาณกี่ลิตรครับ
1 กิโลนี่จะได้ประมาณ
ถึงลิตรก็ครับ
เกือบ10 ลิตรนะครับ1 กิโลนะครับ1 กิโลนะ
1 กิโลของอ้อยบ่ถึง10 ลิตรก็ครับ10 ซีซีครับ
1 กิโลของอ้อยเล่มนี่นะ
ครับ
อ๋อก็ได้ประมาณ2 ลิตรครับ
โอ้ได้ถึงมันก็ครับโอ้แสดงว่าน้ำอ้อยเยอะมาก
ถึงครับถึง สองขวดโคกนี่ได้สบายครับ
โอ้
ครับ
ครับ โอ้การดูแลยากก็ครับคุณลุง
การดูแลนี่ก็บ่ยากนะครับแต่ว่าตอนปลูกเนี่ยเราต้องเตรียมดินให้พร้อมเนาะ
อืมครับ
หนึ่งเราต้องบุกเบิกให้ดินลึกแล้วก็ขุดร่องวางอ้อยวางท่อนอ้อย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาหญ้านะครับได้หญ้า
อืม ครับ
ใจรถไถ
ระยะห่างระยะการปลูกนี่ระหว่างลำต้นนี่คุณลุงปลูกจะได้ครับใกล้ห่างจะได้ครับ
ตอนนี้ผมปลูก 70ครับ 70 เซนน่ะวางนี่นะ
ระหว่างต้นนี่70เหมือนกันครับ
ครับขวางกับ70อ่ะ70คูณ70ครับ
70คูณ70เลยเหมือนกันครับ
ครับ
ลำอ้อยนี่คือที่ว่าสมบูรณ์นี่ใหญ่สุดเนี่ยลำประมาณใดครับผม เต่าแขนหนึ่งก็ครับที่สมบูรณ์
นะครับ อ้อยนี่มันอยู่ที่เราปลูกครับเนาะ นี่ผมจะเอาปริมาณลำอ้อยนักแต่ลำอ้อยบ่ให้มันใหญ่เกินไปเพราะว่าเนื่องจากมันเข้าเคียงหีบยาก
อ๋อ
เนาะ ครับ หากว่าจะให้มันใหญ่กว่านี้ก็ต้องขยายพื้นขยายความกว้างออกไป
อ๋อนี่ติคุณลุงนี่คือตีปลูกทีเนี่ยเพื่อต้องการว่าบ่อยากจะลำอ้อยมันใหญ่
นะครับ อ้อยมันจะเล่มใหญ่ ครับครับ
แต่ให้มันยาว
คือมันยาว
เพราะเพื่อความสะดวกในการเข้าการหีบ
เข้าเครื่องหีบครับผม
อ๋อครับนี่คือเหตุผลของคุณลุงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ การดูแลนี่คุณลุงนะครับปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยมันก็ครับ
เมื่อประมาณได้ปลูกได้3 เดือนเนาะอ้อยมันจะขึ้นเขาก็ใจ ฟ้าใจเม็ดล่าวตามร่องมันเนี่ย
อื
นะครับพันเอาเคี้ยวเขาเอายาคือมันตำก่ออ้อยจากนั้นมันก็อยู่ได้แล้วครับ
ม ครับครับครับ
หากว่าปล่อยให้หญ้าขุมมันอ้อยก็จะบ่ขึ้นนี่นะ
ครับครับครับเดี๋ยวเราไป
ครับ มันจะสมบูรณ์เนาะ
ครับอันนี้เป็นพันธุ์อย่างครับคุณลุง
คือมัน อันนี้สุพรรณบุรี50ครับ
สุพรรณบุรี 50
แต่มันเป็นต้นต่อปี2เนาะ
ปี2มันก็ครับ
ครับครับปี2
จริงๆอายุของมันตีคุณลุงปลูกเนี่ยจริงๆแล้วจะยกเลิกและปลูกใหม่เนี่ยใจอายุสักกี่ปีครับ
เขาจะเอา4 ปีก็ได้ครับ
อ๋อ4 ปีก็ได้อยู่ที่เขาดูแลมันก็ครับ
4 ปีนี่เขาจะต้อง เวลาที่เขาตัดปุ๊บเขาจะเอานอปุ๊บเขาต้องเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยตัดต่อเตียนเนาะ แล้วก็ลง
อืม ลงใหม่
ปุ๋ยหมัก เข้าถมโคนต้น
อ๋อ อืม
แล้วก็ไถกบนะครับนอมันจะขึ้นมาเหมือนเดิม
ครับ อืม อ๋อครับ
ครับ นอมันจะแห้ง
โดยการที่บ่ต้องปลูกใหม่มันก็ครับคุณลุง
ครับผมต้องปลูกใหม่ แต่เล่มมันจะเยอะ
อ๋อ ครับ
ถ้านอมันเยอะเล่มก็จะน้อยนะครับ
ครับ ถ้านอหลายเล่มมันจะน้อยเพราะแย่งกันกินอาหารก็ครับลุง
ครับครับ ครับมันจะ มาค่าอาหารเขาอาจจะบ่เพียงพอมันหรือว่ามันเขาเรียกมันหยันนี่นะสมัย
มันหยันกัน
โบราณมันหยันเกินไปเนาะ
ครับ ขออนุญาตสอบถามครับคุณลุงคุณลุงปลูกอ้อยมาเนี่ยจริงๆแล้วใจอินทรีย์เป็นหลักหรือว่าใจเคมีเพิ่มเติมเข้าไปครับ
อ๋อเคมีเขาจะใส่ตั้งแต่เขาจะใส่เริ่มแรกนะอัน เขาตอดเล่มอ้อยปุ๊บเขาก็ต้องโรยเคมีไว้ ตัวกันแล้วก็กบดินนะฮะ
อืม ครับอ๋อ
พอเพียว่าหากอ้อยมาเจอเคมีไอ้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปั๊บเนี่ยมันก็จะได้แตกหนอไว้นะ
อ๋ออันนี้เป็นการเร่งยอด
เขาเร่ง หนออย่างเดียวครับ
เร่งยอดเร่งนออย่างเดียวเหมือนกันครับ
ครับครับ จากนั้นเขาก็ใจ น้ำปุ๋ยชีวภาพพ่อง ก่อนจะถมเขาน้ำปุ๋ยชีวภาพมาผสมกับบัวนะครับ ลัดโหลดลดลาดไปตามห้อง
อื
อ้อยจากนั้นเขาก็กบเนาะ
มครับ ครับ
แต่บางตรงเตี่ยเขาก็ใจเอาท่อนอ้อยแจ้
ครับ
น้ำชีวภาพก่อน
ครับ
มันเป็นการเร่งราก เรื่องอย่างตัวนะครับ
ครับถามแต่ครับคุณลุงปีหนึ่งคุณลุงเคยทำสถิติก็ครับว่าผลผลิตที่เราได้ขึ้นมาปั๊บแล้วเราคั้นน้ำอ้อยแล้วเราขายเนี่ย ยอดรวมนะปีหนึ่งเขาจะได้ประมาณสักกี่บาทครับ
กันว่าย่อมๆประมาณ 70,000 นะปีนึง
ปีนึงประมาณ 70,000
แต่ว่าหากว่าแม่นปีนี้ผมคาดว่าประมาณ 150,000
ประมาณ 150,000 โดยใจพื้นที่อ้อยเพียงกี่ไร่ครับ3 ไร่
ครับครับ ประมาณ 3 ไร่ครับ
3ไร่
ครับ
นะโดยกระบวนการในการทำตีเดี๋ยวเขาจะ ปาให้นะท่านผู้ชมได้ไปย่ำตัวนะครับเนาะเดี๋ยวหลังเขาจะทำให้ผู้ชมได้ดูนะครับในตอนต่อไปในวิธีการ
ครับครับครับ ครับครับ
นะครับคือเรียกว่าเคี่ยวน้ำอ้อยในภาษาพื้นเมือง
ครับ ครับครับครับ
นะครับเป็นอ้อยโบราณนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวคุณลุงในส่วนของตอนนี้นะครับในป้าชมสวนอ้อยคงจะยุติแต่เพียงตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ตัวเนี้ยคือตัวนี้นะเจ้า
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณป้าครับ นี่คืออ้อยที่เป็นวัตถุดิบที่เขาจะนำเอาไป เคี่ยวเป็นน้ำอ้อยเหมือนก็ครับผม
เจ้าอันนี้ละเจ้า
อันนี้แล้วนะครับ
เจ้า
ครับคุณป้านี่อ้อยนี่นะที่เรามาทำเนี่ยนะครับอ้อยนี่คือเป็นสีแดงๆนี่เป็นอ้อยผสมก็ครับเป็นอ้อย
เจ้าอันนี้อ้อยผสมเจ้าอ้อยแดงๆนี่
พันธุ์พื้นเมืองก็ครับผม
เจ้า
หรือว่าเป็นสายน้ำผึ้งก็ครับผม
คงจะบ่ใจใส่น้ำผึ้งนะเจ้านะมัน
เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนาะ
ค่ะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนี่ตัวนี้
ครับอันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ผสมสุพรรณ50นะครับเนาะ
ค่ะ ผสมสุพรรณ50
ครับแล้วไอ้เนี่ยครับตีใหญ่ๆนี่คือสุพรรณ50ก็ครับนี่
บ่ใจเจ้า
อันนี้เป็นสิงคโปร์หรือว่าไดครับ
เจ้านี่คงจะเป็นพันธุ์สิงคโปร์ของ
สิงคโปร์นะครับเนาะเขามีการผสมผสานนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หลายสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์อ้อย
คุณป้าครับอันนี้คือขั้นตอนในการที่เขาจะหีบแม่นก็ครับที่เขาจะรีดเอาน้ำแม่นก็ครับคุณป้า
เจ้า
ครับ
ตัวเนี้ยเจ้ากำลังก็เริ่มกำลังจะเริ่มฮีบเริ่ม
ครับ คุณป้าได้ ลักษณะเท่ากล่องเนี่ยครับเวลาเขาหีบมาแล้วปั๊บเนี่ยเขาจะได้ประมาณสักกี่กิโลนะครับกล่องขนาดนี้นะครับป้า
กล่องขนาดนี้ถ้าหีบเสร็จแล้ว มันจะได้2กระทะนอกกระทะละ8กิโลแล้วเจ้า
อ๋อ
มันจะได้10กว่าโลนะเจ้าเนาะ16โล
หนึ่งกล่องตัวนี้เขาจะได้เป็น2กระทะมันก็ครับผม
เจ้าเจ้า2กระทะ
2กระทะ2กระทะเต็มเลยนะครับเนาะ
เจ้า2 กระทะเต็ม
แล้ว 2 กระทะปั๊บในเวลาเขาเคี่ยวมาถ้าแห้งมาปั๊บเนี่ยเขาจะได้ปริมาณได้ประมาณกี่กิโลนะครับตีสำเร็จแล้วนะครับ
8 กิโลเจ้า
ได้ประมาณ8กิโลครับ
เจ้า
โอ
8กิ้โล
ครับโอเคคุณป้าครับเดี๋ยวเขาจะไปดูขั้นตอนในการหีบตีจะรีดเอาหน้ามันนะครับเนาะ
เจ้า
ครับเราดูขั้นตอนต่อไปครับ
ได้
ครับอันนี้เป็นเครื่องหีบอ้อยนะครับซึ่ง เครื่องนี้เป็นเครื่องที่คุณป้าได้ใจมากี่ปีแล้วครับนี่เครื่องนี้ครับ
ใจมา10 ปีแล้วเจ้า
โอ้ใจมา10 ปีแล้วเนาะนะครับ อันนี้คือประกอบเองหรือว่าสั่งซื้อสำเร็จมานี่ครับหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานหน่วยใดนะครับที่เปิดให้การสนับสนุนหรือว่าซื้อเองครับนี่
ซื้อเองนะเจ้า
ซื้อเองลงทุนเองนะครับ
เจ้าลงทุนเองนะเจ้า
โอ้พอจะจำได้ก็ครับว่าเดิมทีเนี่ยเครื่องเนี่ยเขาซื้อมาราคากี่บาทครับ
ซื้อมา30,000 35,000เจ้า
โอ้เครื่องจัดแปลงนะครับเนาะ
เออ
ทีนี้เรามาดูกระบวนการนะครับเนาะในการ
35,000
รีดเอาน้ำอ้อยนะครับ อันนี้ให้ใจรอบเดียวมันก็ครับป้า
เจ้า
รอบเดียวย่างเลย
รอบเดียว รอบเดียวจบเลยเจ้า
โอ้รอบเดียวจบเลย อันนี้คือขั้นตอนในการรีดน้ำอ้อยนะครับซึ่งใจเครื่องที่เป็นได้ใจมาหลายปีละนะครับ นี่คือน้ำอ้อยมันไหลมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปกลั่นไปกรองกันนะครับนอป้านอ
เจ้า กองสองรอบเจ้ากองจิหม้อบนของกำกองเดี๋ยวเขาต้มแล้ว
ครับเดี๋ยวจะไปกรองนะครับไปกรองหม้อเพื่อความสะอาดนะครับนอ คุณป้าครับน้ำอ้อยนี่เวลาเขารีดมาอีเราสามารถกินได้ก็ครับ
ได้เจ้า
ได้อยู่เหมือนกันครับ
ต้องเอาไปกองของรอบกับเจ้า
แต่ต้องกรองนะครับนอ
เจ้า
ปกติเขากรองนี่เขากรองกี่รอบครับป้าครับ
กองสองรอบเลยเจ้า
สองรอบนะครับนอ
เจ้า กองกับเครื่องเลยไปกองกับหม้อของรอบเจ้า
กรองกับเครื่อง เขาใจเครื่องกรองครับ
เจ้า
นะครับนี่คือคุณป้าบุญซอยนะครับแฟนของคุณลุงสุรพล วงจับวงลังกานะครับซึ่งพิกัดอยู่ที่ บ้านป่าคาตำบลบัวสวกอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับนี่คือเป็นขั้นตอนในการหีบเพื่อจะเอาน้ำอ้อย นะครับ จะเอาน้ำอ้อย แล้วน้ำอ้อยนี่เขาก็จะเอาไปทำ นะเป็นน้ำอ้อยโบราณนะครับ คุณป้ากล่องนี่ทั้งหมดเนี่ยเวลารีดมาปั๊บเนี่ยจะได้กี่ถังครับนี่
ถังสามถังเลยเจ้า
ได้3ถังนะครับผมโอเคเนาะเวลาเขารีดได้3ถัง
เจ้า
จากกล่องนี่นะครับเป็นวัตถุดิบหรือว่าเป็น นะ อ้อยที่เขาจะได้เอามาคั่นเป็นน้ำอ้อยแล้วก็จะไปทำเป็นน้ำอ้อย โบราณนะครับเป็นน้ำอ้อยโบราณเป็นน้ำอ้อยก้อนนะครับซึ่งกับ ทางเหนือจะนิยมนะครับเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นทำเป็นขนมนะครับ แต่มีรสชาติที่อร่อยนะครับใจแต่น้ำตาลนะครับ ป้าครับเศษอ้อยนี่ เอาไปใจอย่างได้ครับ
เอาไปเนี่ยปุ๋ยมัก
เอาเป็นน้ำมักก็ครับ
เจ้าเอาไปเนี่ยเป็นปุ๋ยแล้วเจ้า
เป็นน้ำมักจุลินทรีย์นะครับเนาะ
เจ้า
ป้านี่คือเต๋าตีป้าจะเอามาเคี่ยวเป็นน้ำอ้อยเหมือนก็ครับ
เจ้า
ครับป้าอธิบายนะครับว่าอันกระบวนการหลังจากที่เขา รีดเอาน้ำแล้วนะถึงมาขั้นตอนเนี่ยมันเป็นอีตีลงหม้อนี้ได้เนี่ยคือ ผ่านกระบวนการอย่างมาแหมกี่ขั้นตอนนี่นะครับเชิญครับ
อ๋อ หีบเสร็จแล้วกองตัวปุ้นมา
หลัง
หีบตัวปุ้นมาแล้วก็มากองตัวปุ้นแล้วก็เอามาลงหม้อเวลามันเดือดปุ๊บก็จะต้องเอา มีกระซ้อนเหมือนกันนะเจ้าเนาะมีกระซ้อนที่ แบบที่มันทีๆนั่นน่ะเอามา กองตัวนี้เห็นรอบหนึ่ง
อ๋อหมายความว่าไอ้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องใจกระช้อนตีทีแล้วเอามากองนี่แหมจันหลังจากที่เขาผ่านกระบวนการการกรองมาแล้ว
ค่ะ เจ้า จะกองตัวนี้เห็นรอบหนึ่งเพราะว่าจงใจกระซ้อน
อ๋อ ครับ
ใจกระซ้อนมากองเสร็จละ เขาก็ ดังไฟให้มัน เต็มที่เลยให้มันปุเต็มที่เลยก็สัก 2-3 ชั่วโมงนี่มันก็จะ มีขึ้นแก่งขึ้นอย่างมาเขาก็ ดูแลมันไปถึง2 ชั่วโมงมันนะถึงจะได้ตีถึง5 ชั่วโมงถึงจะแล้วนะเจ้า
อ๋อหมายความว่าถ้าหลังจากน้ำอ้อยนี่เขาได้ติเอามากรองแล้วเสร็จเราลงหม้อกระทะนี่ปั๊บเนี่ยใจอยู่ประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงเหมือนกันครับ
เจ้า
5 ถึง 6 ชั่วโมงถึงจะเป็นน้ำอ้อยได้
เจ้า
ขณะตีอยู่ในหม้อเนี่ยครับเขาจะต้องใช้วิธีการก้นการเคี่ยวกันจะได้นี่ครับ
เวลานี้ก็บ่ต้องก้นอย่างนอกเวลา
เขาจะเริ่มก้นตั้งแต่กี่โมงกี่อันลักษณะเป็นจะได้แล้วครับถึงมาก้นได้ครับ
ลักษณะตอนที่มันขึ้นเป็นพอง
ครับ
ขึ้นมันเป็นพองมาเต็มหม้อเลยใจก้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะยุบตัวแล้วก็จนกว่ามันจะดีจนกว่ามันจะได้ที่
อืม อ๋อ เคี่ยว น้ำอ้อยนี่ก็ลักษณะเหมือนกับเคี่ยวน้ำปูก็ครับคล้ายๆกันก็ครับ
เจ้าเหมือนกันเจ้า
เหมือนกันเลยเนาะเคี่ยวจนให้มันแห้งนะครับเนาะ
เจ้าเคี่ยวจนแห้งเลย
เคี่ยวจนแห้ง แล้วผมถามคุณป้าว่า ลักษณะเนี่ยตีเขาถึงหม้อเนี่ยตีเขาสองหม้อเนี่ยเขาต้องใจอ้อยเนี่ยประมาณกี่กิโลครับเป็นตีเป็นวัตถุดิบถึงจะได้เป็นได้ เป็นน้ำอ้อยที่เขามาเคี่ยวตรงนี้ครับ
เจ้า กระทะหนึ่งก็ตกอยู่150 โลเป็นลำนะเจ้าเป็นลำเป็นเล่มนะ
ครับ ครับ
ถ้าอีดเสร็จแล้วเอามา ก็มันก็ได้40 กิโล กระทะหนึ่งนะเจ้า
ครับ
กระทะหนึ่งก็ได้
กระทะได้ 40โลถ้าสองกระทะก็ตกได้80โลนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
80โลเวลาเราถ้าเคี่ยวแล้วหมายความว่าถ้าเป็นสำเร็จแล้วเราก็จะเหลืออยู่ประมาณ8กิโลต่อหม้อก็ครับผม
เจ้า เจ้าเจ้า ได้8 กิโลต่อหม้อ
8 กิโลต่อหม้อก็แสดงว่า2หม้อ2กระทะนี่ก็ได้อยู่16กิโล
เจ้า เจ้า
โอ้นะครับเนาะเคี่ยวมาแล้วเขาจะเหลืออยู่16กิโลนะครับป้าเนาะ
เจ้า
ครับแล้วทีนี้จาก16กิโลเนี่ยเราเคี่ยวแล้วปั๊บเนี่ยเรามาใส่แล้วก็ เรามาแพ็คแล้วเรามาขายนะจาก16โลเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ประมาณกี่บาทครับป้า
ได้เงินประมาณกี่บาทมันโล50 บาทนะเจ้าเนาะถ้าว่าแพ็คตัวน้อยนี่ก็จะได้นักน้อย
ครับผม ได้นักน้อยเพราะเขาขายย่อยนะครับเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าขายย่อยถ้าว่าเป็นกิโลนี่มันก็2 8 16เนาะเจ้าเนาะมันก็ได้
ครับ
หม้อหนึ่งก็ได้ 400เนาะ
คร่าวๆ ประมาณ 400-500 บาทนะครับเนาะ
ประมาณ เจ้าเจ้าประมาณ400 บาทเจ้า
ครับ อ๋อถามแต่นะครับปีหนึ่งเนี่ยคุณป้าทำยี่ปั๊บเนี่ย1ปีเนี่ยก็จะได้เงินแสนเนาะครับเนาะ
เจ้าได้ก็เจ้า
โอ
อ๋อ้ได้ปีหนึ่งก็ได้ เกือบ200,000เหมือนกันนะเจ้า
โอ้นะครับเนาะ
เจ้า
นี่คือเขาแค่ปลูกอ้อยแค่3ไร่นะครับเนาะคุณป้าเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วเขาก็มาทำนี่อ๋อดีมากๆแล้วครับคุณป้าแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวนะ
เจ้า
ผมจะถามคุณป้าว่าเมื่อตัวเนี้ยมันยังเวลาเนี่ยมันยังบ่ได้เตือเดี๋ยวผมอยากจะตอนที่ทำตอนที่สำเร็จแล้วเนาะครับคุณป้าเอามาปั้นเป็นแบบใดเดี๋ยวจะให้คุณป้าได้โชว์เรียกว่ารูปแบบที่ป้าปั้นได้ขายเป็นน้ำอ้อยโบราณเนี่ยเป็นน้ำอ้อยลักษณะจะใดนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ ครับคุณป้าอันนี้คือความสำเร็จหรือว่าเป็นผลผลิตที่เราได้ทำมาจากการหีบน้ำอ้อยโบราณนะครับเนาะ
เจ้า
ครับคุณป้าลองแนะนำนะครับว่า นะครับน้ำอ้อยตีหีบโบราณมาปั๊บเนี่ยคุณป้าได้ทำรูปแบบเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยครับมันมีกี่อย่างครับ
อันนี้แพ็กเกจนี่มันมีสองอย่างนะเจ้าเนาะอันเป็นของโบราณเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วก็
ครับ
อันทางอปทเปิ่นเฮออัน พิมพ์มาแล้วก็เปิ่นเฮอมาอัดเป็น แบบหนึ่งแล้วเอามาใส่กล่อง
อ๋อ ครับ
มาใส่กล่องใส่ถุง
ใส่ถุงนะครับเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณป้าครับไอ้ในถุงเนี่ยนะครับนี่คุณป้าขายถุงกี่บาทครับ
อันนี้ถุงละ20 บาทนะเจ้าอุจจขายแป้งอย่างนี้ขาย
นะ นะครับถุง20 บาทอันใดครับป้า
ตัวนี้ละเจ้า
ยกขึ้นมาให้พอนะครับอันนี้20 บาท
ตัวนี้ละเจ้า 20 บาทเจ้า
ครับ นี่20 บาทนะครับนอ 20 บาท
เจ้าเจ้า
นะครับ20 บาทแล้วก็ถ้าเป็นถุงใหญ่นะครับป้าถุงใหญ่
ถุงใหญ่นี่ถุงละ50 บาทเจ้าเป็นกิโลเลยเจ้าเต็มกิโลเลย
ถุง 50 บาทนี่แสดงว่ามีเกี่ยวกิโลก็ครับ อ๋อเป็นกิโล50 บาทนะครับนอ
เจ้า เจ้า
เป็นน้ำอ้อยแบบโบราณแบบน้ำอ้อยแต้ๆนะครับบ่มีส่วนผสมอย่างสักอย่างนะครับนอเป็นอ้อมเคี้ยวแล้วก็ติดเป็นกล่องนี่ครับกล่องกี่บาทครับป้า
เจ้า กล่องละ30 บาทเจ้า
ยกกล่องขึ้นมาดูนะครับนะอันนี้ยังบ่ได้ติดยี่ห้อบ่ได้ติดตานะครับนอ
เจ้า เจ้าเจ้า
อันนี้กล่อง30 นะครับ
กล่อง 30 บาทเจ้า
และเป็นขวดนี่ขวดเนี่ยครับป้า
ขวดหนึ่งเป็นน้ำอ้อย น้ำอ้อยแกว่ง
น้ำอ้อยอย่างก็ครับ
น้ำอ้อยแกว่งเจ้า
น้ำอ้อยแกว่ง
เจ้า
ถ้าภาษากลางก็จะฮ้องเป็นน้ำอ้อยน้ำ
อ้อยเย้ยเจ้า
น้ำอ้อยเย้ยแม่นครับ
ค่ะน้ำอ้อยเย้ย
เหมือนกับคล้ายลักษณะคล้ายๆเจ้าน้ำตาลปึกก็ครับ แต่มัน
คล้ายๆกับน้ำผึ้งเจ้า
คล้ายๆน้ำผึ้งอ๋อเราสามารถเอาไปใจได้จะได้ผมครับ
เจ้าคล้ายๆกับน้ำผึ้ง เอาไปใจได้หลายอย่างเจ้า เอาไปทำน้ำปลาหวานก็ได้
อื
เอาไปจิ้มข้าวหลามบ้านเฮาก็ได้
ม อ๋อ
เอาไปจิ้มข้าวก็ได้
ครับ เอาไปใส่กับผมกาแฟได้ก็ครับ
ได้เจ้า
โอ
ใส่กาแฟก็ได้
้ ครับ และเป็นขวดนี่คุณป้าขายขวดตะหือนี่ครับ
ขวดละ20เหมือนกันเจ้า
ขวดละซาวเหมือนกัน โอ้
เจ้า
แล้วป้านะครับเลลูก้านิยมนักสุดนี่คือนิยมแบบใดครับที่คุณป้าได้ขายมาครับ
เป็นนิยมมากที่สุดก็คือเป็นก้อนนี่แหละเจ้า
เป็นก้อนนะครับเนาะเป็นก้อนเอาไปทำจะได้พองครับคุณป้า
เจ้า เป็นก้อนนี่ก็ไปทำได้หลายอย่างเนาะบาง
ทำได้หลายอย่างอย่างเช่นอย่างพองครับ
อัน เช่นขนมปาด ข้าวเหนียวแดง
อืม อืม
แล้วก็เอาไปทำติดเป็นไส้ขนมเนียบ แล้วก็ไส้ขนมจ๊อกได้เจ้า
อื ม อ๋อ ครับ นะครับ แล้วแต่คุณป้าก็ยังบ่ได้อันทำเป็นอัน
สมกับ
น้ำตาลที่เป็นผงเป็นเม็ดเหมือนก็ครับยังบ่ได้ทำเหมือนก็ครับเป็นลักษณะน้ำอ้อยเม็ดนี่บ่ได้ทำเลยเหมือนก็ครับ
เจ้าเจ้ายัง เจ้า
โอ้ครับผมอันนี้คือความสำเร็จนะครับของคุณป้าทำเกี่ยวกับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย นะครับแล้วน้ำอ้อยหีโบราณนะครับต้นตำรับนะครับตีอยู่ที่บ้านปาคาตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจ นะครับอยากจะติดต่ออยากจะเอาไปจำหน่ายหรือว่าจะเอาไปบริโภคเองขอเชิญครับ นั่นท้ายสุดนี้ให้คุณป้าได้แนะนำบอกกล่าวเหล่าซิปนะครับคนที่สนใจนะครับแล้วก็บอกเบอร์โทรตัวครับคุณป้าแนะนำน้อยครับผม
เจ้า ถ้าก็ได้สนใจเรื่องน้ำอ้อยนะเจ้า เชิญติดต่อที่ป้าบุญซอยเลยเจ้า
ป้าบุญซอย นะครับป้าบุญซอยวงลังกา
เจ้า
ครับบ้านป่าขาตำบลบ่อสวก หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยครับคุณป้า0ครับ
082-195-1054 เจ้า
ครับแหมรอบครับป้าเบอร์โทรศัพท์จ้าครับ
082-195-1054 เจ้า
ครับท่านผู้ชมครับท่านใดมีความสนใจครับแล้วก็ท่านผู้ใดมีอยากจะมาดูนะครับอยากจะมาดูงานมาศึกษาสนใจนะครับอยากจะทำน้ำอ้อยแบบโบราณนะครับทางที่นี่ศูนย์การเรียนรู้กับพร้อมที่ยินดีที่จะให้ข้อมูลเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่แล้วนะครับเปิ่นยินดีบ่ได้ปิดบังนะครับท่านใดมีความสนใจอยากจะซื้อพันธุ์อ้อยนะครับก็ลองมาติดต่อคุณป้าบุญซ้อยดูนะครับ ในวันนี้นะครับเกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนานะครับคงจะ พาท่านผู้ชมมาพบกับการทำหีบอ้อยโบราณนะครับในวันนี้ก็คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ